มันคือเทพเจ้าผมรายงานไปอย่างนี้เลยดูดิแอดมินเขาจะแบนไหม
โอ้ยตะคริวตะคริวกินขาโอ้ยช่วยด้วยหน่อยโอ้ยตะคริวโอ้ชิบหายแล้ว
นั่นน่ะดูดิผมขับเรือมาดูดิแล้วดูดิสู้สู้ชีวิตจัด ยินดีต้อนรับทุกคนพบกับ สิบสอง ชั่วโมงใน Blox Fruits กับการที่เราต้องมาฆ่าคนไปเรื่อยๆ และฟาร์มไปจนถึงเวลเจ็ดร้อยพร้อมกับพบเจอกับศัตรูตัวฉกาจและการสุ่มผลแบบเกลือๆจะเป็นยังไงไปรับชมกันเลยครับผมหลังจากที่ผมเปิดคลิปไปไม่นานก็มีคนมาโจมตีผมแล้วผมก็เลยแปลงร่างเป็นพระไปโจมตีมันแต่ว่าเอ้ยทำไมผมตีมันไม่เข้าวะอ๋อผมเลยเปิด พี วี พี ผมก็ไปเปิด พี วี พี แล้วผมก็โจมตีใส่มันแบบกระหน่ำนัวกระหน่ำแทงแบบว่าเปิดคลิปมากเอาเลยเหรอคุณผู้ชมและดูเหมือนว่ามันจะใช้ผลพิษเป็นมังกรมั้งผมไม่แน่ใจมีสามหัวด้วยผมก็ได้ใช้ผลพระแล้วก็ดาบโยรุแล้วกับ skill การฆ่าของผมฆ่ามันซะ โอ้แล้วดูพระเจ้าดูเลือดของผมซิมเหลือนิดเดียวแต่ผมก็ยังรอดมาได้และหลังจากที่ฆ่ามันเสร็จผมก็ได้ทำการรีบที่จะมุ่งหน้าไปฟาร์มแต่ดูสิมันเหมือนว่ามันจะไม่จบกับผมนะมันมาปล่อย skill ใส่ผมแต่ว่าผมอยู่ในเขตปลอดภัยมันทำให้ผมไม่เป็นไรแล้วผมรู้สึกว่ามันจะต้องมาขัดขวางในการฟาร์มผมแน่นอนผมก็เลยทำการปาดดาบโยรุไปทีนึงแต่เอ้ยผมลืมเปิดฮาคินี่หว่าเพราะฉะนั้นผมก็เลยปาดดาบมันไม่เข้าฉะนั้นผมก็ต้องเปิดฮาคิก็รอฆ่ามันอีกทีนึงและหลังจากที่ผมขับเรือลอดมาตั้งไกลผมก็ได้หาจังหวะในการฟันดาบใส่มันโดยการเปิด skill สองแล้วก็ skill หนึ่งเข้าไปฟันอย่างนี้โอ้พระเจ้าฝีมือผมยังเหมือนเดิมยังเทพเหมือนเดิมเลยนะพอผมขึ้นเกาะได้นึกขึ้นได้ว่าเออผมลืมใส่เสื้อคลุมนี่หว่าผมก็เลยใส่เสื้อคลุมแล้วผมก็ได้ตกใจกับสิ่งที่ผมเห็นต่อหน้าต่อตาก็คือสะพานเฮ้ยแต่ก่อนนั้นมันไม่มีสะพานนี่หวะใครเอาสะพานเข้ามาอุ้ยเดี๋ยวนี้มันแบบพัฒนาแบบอัปเกรดไปขนาดนี้แล้วหรอโอเคท่านผู้ชมเราขึ้นไปฟาร์มมันต่อเลยดีกว่าและหลังจากที่ผมขึ้นเกาะลอยฟ้าได้ผมก็ได้เห็นคนคนนึงที่กำลังฟาร์มอยู่กำลังใช้ผล Phoenix ฟาร์มอยู่นี่แหละ แล้วผมก็นึกขึ้นได้ว่าเฮ้ยผมลืม save นี่หว่าผมก็เลยรีบวิ่งไป save อย่างรวดเร็วเลยเพราะว่าผมอาจจะโดนฆ่าได้ผมก็เลยเข้าไปฟันช่วยเขาฟาร์มดูแล้วก็โอ๊ยเอ้าแกคิดจะเปิด พี วี พี กับฉันใช่ไหมนี่ผมก็เลยใส่ skill ใส่เขาแล้วก็จัดการโชว์เขาฆ่าเขาซะแล้วหลังจากนั้นผมได้เจอโจทย์ผมโจทย์เก่าที่แบบว่าเหมือนจะแค้นกันมานานนะโจทย์คนนี้แล้วเหมือนเขาจะมาช่วยผมฟาร์มหรือเปล่าไม่น่าใช่แล้วผมก็ได้แปลงเป็นผลพระที่ผมช่ำชองและชำนาญอย่างมากแล้วผมก็จะใส่ skill สองใส่มันแบบอย่างนี้เลยครับโดนเน้นๆแล้วโซเข้าไป skill หนึ่งแล้วก็ฆ่ามันอีกครั้งและดูเหมือนว่าเขาจะไม่จบและทำให้ผมโมโหเขามากผมก็เลยเข้าไปโซฟันแล้วก็ฟันแบบฆ่าอย่างนี้เลยคือกะไม่ให้หนีเลยเอางี้ดีกว่าแล้วหลังจากนั้นผมก็โดนกวนอย่างไม่หยุดไม่สิ้นไม่หย่อนไม่ยานทั้งนั้นแหละก็คือผมแบบไม่ได้ฟาร์มเลยอะผมต้องมาสู้กับไอ้นี่ตลอดเลยก็เลยแบบสู้กับมันอีกครั้งนึงแล้วก็แอบจู้เข้ามาอีกมิตินึงแล้วผมก็รอมันกะว่ามันจะมาแล้วก็รอชาร์จ skill ใส่มันแต่ไม่ใช่มันไม่มาแล้วเลือดผมก็ไม่ได้เพิ่มด้วยดูสิเวลาผมกด skill ชาร์จไปเลือดผมไม่เพิ่มแล้วผมก็ตัดสินใจเข้าไปสรุปมันดักอยู่เรียบร้อยผมโดนเซ็ตหยอกสูตรพอสี่หมอสองห่อใส่ไข่ หลังจากที่ผมพักศึกไปฟาร์มอยู่มานานแล้วก็เหมือนจะไม่ได้ฟาร์มดีนะเหมือนว่าเขาจะแย่งผมฟาร์มนี่แหละผมก็เลยแบบรู้สึกว่าเอ้ยไม่ได้แล้วผมต้องเอาคืนซะหน่อยชุดหนึ่งเพราะว่าผมรู้สึกไม่ไหวกับการฟาร์มอย่างนี้แล้วผมก็รู้สึกว่าผมทนไม่ไหวผมก็เลยเปิด พี วี พี แล้วก็รอเซตหย่อมันแล้วมันก็นี่ไงนี่ไงตายซะ และหลังจากนั้นก็ไม่มีใครมายุ่งกับผมอีกเลยผมก็ได้ฟาร์ม chill ไปจนถึงเวลประมาณห้าร้อยห้าสิบนะครับผม และหลังจากที่ผมได้ทำการฟาร์ม chill ไปจนถึงเวลห้าร้อยห้าสิบผมก็รู้สึกว่าผมต้องไปสุ่มผลแล้วล่ะผมก็เลยรีบลงเรือไปสุ่มผลเลยและระหว่างทางที่ผมสุ่มผลผมก็ได้ของมานี่มันคือผลอะไรผมไม่แน่ใจผลเป็นผลใหม่นะและหลังจากนั้นผมก็ได้ทำการสุ่มผลแล้วผมก็ได้ผลเกลืออย่างนั้นเหรอแต่ไม่เป็นไรต้องเอาไปแจกผู้เล่นใหม่นะน่าจะเป็นข้อดีโอเคผมก็เลยทำการขับเรือหาผู้เล่นใหม่แล้วก็เจอผู้เล่นใหม่กำลังขับเรือมาอยู่ผมก็เลยขับเหมือนจะชนเขาให้เขาจอด แล้วผมก็เอาผลให้เขาไปซึ่งดูเหมือนเขาจะพอใจกับสิ่งที่ผมให้นะโอเคเราไปทำภารกิจต่อดีกว่า
Hey, what happened?
และหลังจากนั้นผมก็ได้มาที่เกาะเริ่มต้นแล้วผมก็เหมือนว่าผมจะมาพักที่เกาะเริ่มต้นนะ
อืมเสพโจร
แล้วอยู่ดีก็เหมือนมีคนจะมาขโมย เรือผมไปอ่ะโอ้พระเจ้าผมเจอโจรแต่ขณะนั้นผมก็ไม่รอช้าที่แบบว่าจะรอแกล้งโจรนะก็คือผมจะล่อให้มันไปไกลก่อนพอมันไปไกลเสร็จปุ๊บผมก็จะเสกเรือใหม่อย่างนี้นี่เป็นไง
Let's go man.
<laughs> ดูดิ <laughs> ดูดิตายไปละ
เฮ้ยหนุ่มช่วยลุงด้วยอย่ามัวแต่มองอ้ว
ตายไปละ ปุ้งเรียบร้อยได้เกิดใหม่
เออที่นี่ที่ไหนอ่ะ
นะผมได้ทำการเปลี่ยนผลเพื่อจะไปแกล้งคนเป็นผลนี้แล้วเราไปดูกันว่าผมจะแกล้งอะไรและหลังจากนั้นเราก็ต้องรอเขาเบิกเรือแล้วขึ้นเรือก่อนแล้วเราก็กางอาณาเขตอย่างนี้เลยแล้วก็นี่เลยโลโยนมาอย่างนี้เลยอุ้มนี่ระเบิด
ว้าว
และหลังจากนั้นให้เราทำการขึ้นไปบนเรือเขาเสร็จแล้วแล้วก็เสกรูมอย่างนี้ครับตัดเรือตัวเองเสร็จแล้วปุ๊บก็โยนกลับไปข้างหลังเลยสิผมว่าสามสองบึ้ม <laughs> ว่ายน้ำเล่นอยู่ก็มีคนมาขโมยเรือผมอีกแล้ว
โอ้โหเสร็จลุงก็ออกไปก่อนแล้ว Let's go man.
ผมก็เลยเสกไปอีกรอบนึงเลยแล้วผมก็ขับเรือไปดูมันเลยมันโดดหย่องหย่องอยู่นะ <laughs> ไปดูดิ
โอ้ยตะคริวตะคริวกินขาโอ้ยช่วยด้วยหนุ่มเอ้ยโอ้ยตะคริวโอ้ยชิบหายแล้วขอเคล็ดขอเคล็ดไม่ไม่เกี่ยวกันคนละเรื่องโอ้ยขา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 วิญญาณวิญญาณดูสายอู้
นั่นน่ะดูดิผมขับเรือไปดูดิแล้วดูดิสู้สู้ชีวิตจัด อย่าเออ เออ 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 เออเออ แล้วผมก็ได้ลองตัดบ้านอันใหญ่ดูแล้วโอ้โห ไม่ตัดได้ด้วยแล้วก็นี่ไงโอ้โห กระเด็นและหลังจากที่ผมแกล้งคนได้อยู่สักพักหนึ่งก็มีคนมาเปิด พี วี พี ใส่ผมอย่างนี้เลยมันเป็นผลฟีนิกซ์แล้วก็อะไรอ่ะเฮ้ยมันเป็นหมัดมันเท่จังอ่ะเลือดผมเหลือน้อยมากครับผมแบบแกล้งคนจนมาน้ำไม่มีแล้วผมจุกในน้ำเลยแกแล้วผมจุกเลยไงแล้วผมว่ายเลยผมว้าว่ายดีนี่ไงสวนเลยทีเดียวเป็นไงล่ะตายซะอือเป็นไงห้าวนี่และหลังจากนั้นผมก็ได้ไปทำการโจมตีบอสอะไรก็ไม่รู้เป็นบอสเขี้ยวดาบนั่นแหละแล้วผมก็ฆ่ามันซะเพราะว่าผมฆ่าเสร็จปุ๊บเอ้าสรุปมันมีคนเหมือนจะมาช่วยฆ่าด้วยแหละแต่ผมก็เลยบอกเขาว่าเอ้ยผมขอโทษนะที่ผมให้เขาช่วยเลยอ่ะพอเสร็จแล้วก็เหมือนจะมีคนอีกคนนึงเข้ามาแล้วก็แบบโจมตีใส่ผมนะก็นี่เลยได้เริ่มการต่อสู้เลยแล้วผมก็ได้ปาดดาบ skill สองใส่ไปทีนึงโอ้ยแต่ผมเกือบตายแฮะ แต่ผมก็รอดมาได้เอ้าเฮ้ยดูเหมือนว่าผมจะเจอโจทย์เก่านะโอ้พระเจ้าผมขอหนีก่อน และผมก็ต้องต่อสู้กับเขา ผมจะได้กางอาณาเขตแล้วก็แบบใช้ skill สองของรูมแล้วก็โยนหินไปนี่ไง แล้วก็ใช้ดาร์ฟเบดไปทีนึงส่วนเขา skill ผมไม่โดนเลยแม้แต่นิดเดียวแล้วเขาก็เหมือนจะแบบเฮ้ยเขาหนีนะก็ไปแล้วน่ะ แล้วผมก็ขับเรือล่าเขาหาเขาอยู่นานเพื่อที่จะแก้แค้นที่เขาแบบจะมาเซตหย่อผมตอนเลือดผมเหลือนิดเดียวแต่ผมไม่ตายนะแล้วผมก็เจอเขาไปทันทีแล้วผมก็เข้าไปใส่นัวเลยก็คือก็จู้กันอยู่นานมากอยู่แหละดูเหมือนว่าไอ้มังกรสีม่วงนั้นจะมาช่วยไอ้ฟีนิกซ์หรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะแต่ฟีนิกซ์กำลังหนีผมก็เลย skill ใส่ฟีนิกซ์แล้วมังกรมันก็แบบว่ามันมาจังหวะแบบพอดีเป๊ะๆเลยเพราะงั้นมันก็เลยโดนมังกรไปเลยก็ตายหาซะเละเป็นขี้เลยและหลังที่ผมขับล่อมันขับตามมันอยู่นานมากเลยจนมันไปลงอยู่ที่เรือลำหนึ่งแล้วผมก็แบบโอ้โห พอมันจะลงมาได้นะก็เลยแบบเข้าไปแล้วก็เซตหย่อมันอย่างนี้เลยนี่ skill สองเข้าไปตายเลยทีเดียวแล้วผมก็เห็นไอ้เพชรอยู่ตรงนี้ผมก็เลยรีบวิ่งเข้ามาเลยแล้วก็แบบเอ้ามันยังไม่เปิด พี วี พี นี่หว่าแล้วอยู่ดีๆมันก็ไปนั่งเรือผมผมที่ได้แผนการดีๆออกก็คือปล่อยให้มันนั่งเรือไปไกลๆก่อนและเสร็จแล้วผมก็ไปเสกเรือผมเย้ถูกต้องท่านผู้ชมถ้ามันตามแผนอย่างที่ผมคิดมันก็ต้อง skill กลับมาที่เดิมและมันก็จะโดนผมปาดเอาละครับท่านผู้ชมเตรียมรับชมให้ดีนะครับ แล้วพอผมกลับมาถึงเกาะป่าผมก็ได้เจอกับเอออะไรอ่ะเออพี่ครับ
โอเคเลยโม
เอ้ยโอ้โจโจโจพี่โอ้โจโอ้พระเจ้าโอ้พระเจ้าไม่ไม่ขอโทษพี่พี่พี่พอแล้วพี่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  แล้วหลังจากนั้นผมก็ไปนั่งฟาร์มจนถึงเวลหกร้อยนั่นแหละท่านผู้ชมโคตรเหนื่อยจริงๆแล้วอัพผลปีศาจกันได้ไหมผมจะอัพไปที่ผลปีศาจเอ่อสิบสองนะโอเคคราวนี้ผมก็จะไปเจอกับบอสที่ชื่อว่าอะไรนะ God เอนูนั่นแหละ God อะไรสักอย่างนั่นแหละแต่รู้ว่ามันเป็นเทพเจ้าหรือเป็นเทพเจ้าสายฟ้าแล้วจากที่ผมเดินมาเจอบอสผมก็รู้สึกว่าเอ้ยเออมันทำอะไรอ่ะ
เออเช้าแล้วเหรอเนี่ยเออเออ
เฮ้ยแกว่ามันดูถูกฉันหรือเปล่าว่ามันนอนแบบรอเลยอ่ะ
เออฉันว่ามันอาจจะดูถูกแกอยู่ก็ได้นะแต่แบบว่ามันน่าจะโหดมากนะแกก็ต้องระวังตัวไว้นะไอ้หนุ่ม
เออผมก็คิดว่าอย่างนั้นนะโอเคงั้นสู้เลย let's go
แล้วจังหวะนี้ครับฝ่ายแดงก็ได้สู้กับฝ่ายเงินต่อไปแล้วฝ่ายแดงได้ไปทำการปัดดาบแล้วทำการยังไงต่อทำไง skill แล้วก็ยังไงต่อลบแล้วสายแดงเราจะใส่มาเข้ามาใส่เข้ามาใส่เข้ามาใส่ใส่ขวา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 แล้วเราเราผ่านโจ้โจ้โจ้เราทำไงต้ม
เป็นไง เป็นไง เสียลุก เสียลุก
โอ้ยอะไรอ่ะ
เอาละครับท่านผู้ชมและตอนนี้อาจจะมีสิ่งพลังงานบางอย่างซ่อนอยู่ก็เป็นได้ ตอนนี้คุณริวขอย้อนกอคลิปกลับไปก่อนที่เขาจะตายนะครับ จากภาพสโลว์ที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับ ตอนนี้เหมือนว่าเขาจะตายไปแล้วแต่จิตใจวิญญาณของเขายังไม่ตายนะครับท่านผู้ชม คุณริวรู้สึกสัมผัสถึงวิญญาณของนักสู้
ว่าช่างมันเถอะท่านผู้ชมยังไงผมก็ชนะมาแล้วแล้วผมก็ได้ของมาด้วยนี่เป็นกระบองซิงหงอคงไม่น่าใช่กระบองก็อตเอเนลนั่นแหละโอเคเสร็จไปหนึ่งภารกิจผมก็จะทำการที่จะออกเรือไปฟาร์มเกาะถัดไปแต่ท่านผู้ชมลืมไปหรือเปล่าว่าก่อนที่เราจะย้ายไปเกาะถัดไปเนี่ยเราก็ต้องมานั่งหารายชื่อคนที่แบบว่ามีค่าหัวน้อยแล้วผมก็จะสุ่มผลแจกเขานะ และหลังจากนั้นผมก็ได้ไปเกาะลิงแล้วได้ไปเจอกับสาวคนนึงที่กำลังฟาร์มใช้หมัดสวยๆของเขาต่อยลิงแล้วผมก็ดูค่าหัวของเขาว่าโอ๊ยเอ้าโอ้โหค่าหัวเขาเหลือนิดหน่อยนิดหน่อย นิดเดียวแล้วผมก็สุ่มผลให้เขาเลยทันทีแล้วผมก็สุ่มผลไปแล้วก็เป้งเอาให้ท่านผู้ชมเป็นผลเพชรโอ้เขาได้ผลดีนะผมว่าแล้วเขาก็ได้กินผลเพชรที่ผมให้ไปตอนนั้นแล้วแล้วก็โอ้โหพระเจ้าเหมือนเขาจะ set skill ให้ผมดูนะอุ้ยโหแม่งโคตรโหดเอาละครับท่านผู้ชมผมก็ต้องกลับไปใช้ดาบเดิมใช้ดาบ Dark Blade ของผมดาบที่ผมมีชื่อเสียงกับดาบนี้มานานนะก็คือแบบว่าผมทิ้งดาบนี้ไม่ได้จริงก็ต้องใช้ดาบนี้ฟาร์มไปกับมันโอเคและแล้วก็ไปต่อเลยดีกว่า let's go man และเสร็จแล้วผมก็ได้ทำการมุ่งหน้าไปเกาะที่ผมต้องฟาร์มแน่นอนและหากท่านผู้ชมยังไม่รู้นะครับว่าระบบเกมมันมีการอัปเดตใหม่เข้ามาแล้วว่ามันมีเข็มทิศสำหรับบอกทางสำหรับคนที่ไม่รู้ว่าเฟซของเราอยู่ตรงไหนโอเคให้กดตรงนี้แล้วก็ไปตรงนี้และเข็ม ฮะ
กูนี่ยืนขึ้นเลย นี่มันเหี้ยอะไรกันเนี่ย What the fuck อะโบโกโกกิง What the fucking โบกะ
ว้าว นี่แหละเมื่อถัดไปที่ต้องมาฟาร์มนะโอ้ท่านผู้ชม แต่อย่างแรกเลยนะครับ อย่าลืมนะ ถ้าเราเข้าเกาะเสร็จแล้วเราก็ต้อง save ไว้ก่อนนะ ถ้าเราไม่ save เราก็จะเดินอีกไกลถ้าเราตายนะท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นผมก็จะรีบขึ้นไป save เลย ตอนนี้ต้องหาที่ save ก่อน โอเค ผมเจอแล้ว โอเค แล้วรับภารกิจอันนี้เลยอะอะไรอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวผมตามไปดูก่อนดีกว่าว่ามันคืออะไร โอ้ what the fuck ทำไมเขาถึงลอยได้อ่ะท่านผู้ชม โปเหรอ นี่ไงฮือโปเหรอ ตายซะเอ้ย คนนี้ครับโป คนนี้คนนี้นะโป อย่าลืมส่งรายงานแบนนะครับ จี เอ็ม มาแบนด้วยครับ จี เอ็ม ครับหลังจากที่ผมรายงานโปแล้วก็ฆ่าโปเสร็จซะ ผมก็ต้องมานั่งฟาร์มเหมือนเดิมนั่นแหละ ฟาร์มไปเรื่อยๆ แล้วเราตัดมาตอนที่ผมนั้นเวลมากกว่าเดิมละกันนะครับท่านผู้ชม โอเค let's go man และพอผมจะมาฟาร์มที่ใหม่ผมก็มาเจอโปสองคนด้วยกัน โอเค ผมก็จะรายงานไอ้นี่ไปเลย และผมก็จะรายงานมันบอกว่า this is God มันคือเทพเจ้า ผมรายงานไปอย่างนี้เลย ดูดิแอดมินเขาจะแบนไหม หลังจากนั้นมันทำให้ผมฟาร์มยากมากจนผมจะกดออกเซิร์ฟอยู่แล้ว แต่ผมก็นึกขึ้นได้ว่า อ๋อ มันมีอัปเดตใหม่นี่หว่าในการเปลี่ยนเซิร์ฟแบบไม่ต้องออกเซิร์ฟ ก็คือเรากดไปที่ตรงนี้เลย เสร็จแล้วปุ๊บเราก็เลือกหาเซิร์ฟที่เราต้องการ แล้วก็กดจอยเข้าไป ถ้าเซิร์ฟนี้เต็มคุณก็เข้าเซิร์ฟอื่น โอเค let's go man แล้วหลังจากที่ผมทำเฟสจนถึงเวล หกร้อยเก้าสิบเก้า ผมก็เพิ่งรู้ว่ามันรับเฟสบอสได้ ผมก็เลยรีบมาทำเลยทันที มันคือเฟสไซบอร์กที่ผมได้ไปเจอกับไอ้หนุ่มกล้ามโตที่แบบเป็นกล้ามไซบอร์กนะผมเปิดเลยทันทีนะท่านผู้ชม อย่ารอช้าเลยครับท่านผู้ชมซ้ายขวาแล้วผมตีตีแล้วหลบแล้วหลบแล้วหลบพาคีราชันยังไงยังไงต่อยังไงต่อแล้วขวาดหลับไปหันซ้ายหันขวาหันขวาหันขวาแล้วฮาคีฮาคี เออเรียบร้อยเรียบร้อยท่านผู้ชมผมได้อะไรอะแว่นตาใหม่กับอะไรอะคุณยินดีด้วยที่คุณเลือกจะ จำอู้ very good นะว้าวดูท่านผู้ชมผมได้แว่นใหม่มาแล้วผมได้ลองแว่นใหม่ดูแบบมันเท่มากเลยนะแต่ผมว่าอืมมันยังไม่ค่อยเหมาะตัวผมเท่าไหร่ผมว่าผมชอบไอ้ผ้าคลุมมากกว่านะแกว่าไหม
โอ้ใช่แล้วฉันว่าผ้าคลุมมันเหมาะกับแกมากกว่านะไอ้หนุ่มเลย
โอเคงั้นผมจะไปเปลี่ยนเป็นผ้าคลุมนะโอเค let's go man และผมก็ได้ขับเรือมาถึงคุกใหญ่แล้วผมก็ได้มารับคุยเฟซกับไอ้นี่แล้วมันก็ให้กุญแจผมมาอันนึงแล้วมันก็บอกว่าโอ้มีคนที่ชื่อไอโรซ่ากำลังแบบว่ายึดครองโลกผมก็เอ๊ะอะไรวะไอโรซ่ามันคือโรซ่าปลากระป๋องหรือเปล่าอื ไม่น่าใช่นะโอเคเราไปตามหาโรซ่ากันที่เกาะน้ำแข็งดีกว่าโอเคท่านผู้ชมผมก็ได้เข้ามาถึงเกาะน้ำแข็งเรียบร้อยแล้วผมก็ได้มุ่งหน้าไปตรงถ้ำเลยทันทีเลยแล้วผมก็ได้ไปเจอกับเออท่านผู้ชมอย่าลืมนะที่จะเก็บกล่องนะเพราะว่ามันจะได้เงินแบบดีมากแล้วผมเจอกล่องทองนี่โอเคแล้วผมเห็นเหมือนเป็นประตูบานไม้อะไรสักอย่างแล้วผมก็เลยอืมกุญแจมันน่าจะใช้กับอันนี้แหละผมก็เลยต้องเอาไปไขกับมันดูโอเคได้เว้ยจังหวะที่ผมเดินไปนั้น
โอ้โหไอ้หนุ่มแกเวลเจ็ดร้อยแล้วอย่างนั้นหรือแกคิดว่าแกนั้นจะมาท้าสู้กับคนเรือเอกอย่างฉันได้นะฉันมีพลังน้ำแข็งนะและฉันก็มีกล้าม เบ่งกล้ามโชว์ถ้าแกคิดว่าแน่แกเข้ามาเลย
แต่ผมคิดว่าลุงน่าจะพลาดแล้วนะดูนี่ซะหน่อย วิชาหายตัว
อุ้ยมันหายไปไหนกันน่ะ
ได้เวลาตายของแกแล้วไอ้แก
อือสแมัช
โอ้โหหลังจากที่ผมฆ่าและผ่านอะไรมานานมากมายแล้วผมก็ได้ไปโลกสองสักทีโอ้พระเจ้าให้ตายเถอะวันนี้เราก็จะไปโลกสองกันเลยนะครับผมและหลังจากนั้นผมได้ทำการออกเรือเพื่อทำการไปโลกใหม่เลยทันทีและก่อนที่ผมจะออกเรือไปโลกใหม่ทันทีผมก็ได้ทำการไปสุ่มผลเพื่อจะไปแจกผลให้กับผู้เล่นใหม่เหมือนเดิมอีกแล้วแล้วผมก็ไปเจอคนนี้ที่กำลังตีลิงอยู่นะแล้วผมก็เอาผลบอมไปให้เขาโอ้พระเจ้าโอ้ดูเหมือนว่าเขาจะไม่ได้ตั้งใจนะแล้วก็มีใครไม่รู้ไปตีผมอ๋อโอเคผมคิดว่าเขาน่าจะไม่ได้ตั้งใจแหละแล้วพอเขามาตีผมอีกสักครั้งหนึ่งโอ้พระเจ้าอันนี้มันตั้งใจชัวร์อันนี้มันชัวร์แน่นอนแล้วผมก็ใส่ใส่นัวจะหนีไปไหนเฮ้ยจะหนีไปไหนนี่นี่ไงหนีไม่พ้นอยู่ดี และหลังจากนั้นผมได้ทำการถอยเรือแบบ moonwalk เข้ามาในเกาะที่ผมจะต้องไปโลกที่สองเลยทันที และหลังจากที่ผมกำลังเดินไปในที่ว้าไปยังโลกที่สองผมก็ได้เจอป้ายอะไรอ่ะมันคือป้ายค่าหัวของผมอยู่ไม่ได้แล้วท่านผู้ชมมันต้องต้องรีบไปนะอย่างรวดเร็วเลยอ่ะและหลังจากที่ผมได้มาโลกที่สองแล้วผมก็ได้ทำการสำรวจเดินไปยังจุดต่างๆจนผมเจอกับคนคนหนึ่งก็เลยแบบลองมาท้าดวลกับเขาดูซึ่งพอผมดวลเสร็จก็ก็ไม่เท่าไหร่นะคนนี้ก็ถือว่าโลกสองก็แบบว่ายังแบบก็ยังตึงอยู่อ่ะเอาละครับสำหรับท่านผู้ชมที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับอย่าลืมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับก็วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกัน อี พี หน้าต่อไปนะครับผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
โอ้โชคดีได้หนุ่ม